สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้เครื่องเล็มพุ่มของ KASEI เป็นรุ่นไร้สายเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับมารีวิวให้ท่านลูกค้าท่านผู้ชมผมได้ดูอีกหนึ่งรุ่นแบรนด์ KASEI จะเป็นแบรนด์สินค้าของจีนเป็นจีนเกรดมาตรฐานใช้คำนี้นะครับเป็นเกรดที่ได้มาตรฐานนะครับ36 โวลต์ลิเธียมไอออนรุ่น GJB 1-D ก็เป็นเครื่องเล็มพุ่มไม้ ของ KASEI มาดูสินค้าข้างในกันนะครับว่าให้อะไรมาบ้าง ผมก็ถือ WD คือผมกำลังจะบอกว่าเครื่องเล็มพุ่มเนี่ยไม่ว่าท่านจะซื้อเป็นเครื่องยนต์หรือเป็นแบตเตอรี่ก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นไฟฟ้าก็แล้วแต่ WD เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าก่อนที่ท่านจะใช้งานท่านฉีดไปก่อนแล้วหลังใช้งานท่านฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดยางไม้เหนียวๆเนี่ยมันจะทำให้ใบของเรานะมันทื่อโดยอัตโนมัติของมันเลยในกล่องนะครับก็จะมีแบตมาให้1ก้อนเป็นรุ่น36โวลต์รุ่นแบตตัวนี้เป็น4แอมป์นะครับก็จะสามารถเช็คไฟได้นะครับ ก็จะมี4ขีด นะครับ4ขีดนี้ก็ใช้ได้ประมาณ45นาทีแต่ข้อเด่นของเครื่องรุ่นนี้ก็คือเสียงเขาจะเบามาดูสเปคนะครับมาดูสเปคก็ความยาวของตัวใบตัด 600 มิลลิเมตรส่วนรอบของมอเตอร์ตัวนี้ 17,000 รอบเสียงก็คือ 96 เดซิเบล 0.35 กิโลวัตต์ 36 โวลต์น้ำหนัก 8 กิโลนะครับน้ำหนัก 8 กิโลรวมแบตแท่นชาร์จก็จะมีมาให้ วิธีการชาร์จก็ไม่มีอะไรมากนะครับเสียบเข้าไปถ้าแบตไม่เต็มนะครับไฟก็จะขึ้นสีแดง ถ้าแบตเต็มแล้วไฟก็จะขึ้นสีเขียวนะครับก็เสียบปลั๊กบ้านเราเสียบให้แน่นๆนะครับถ้าลูกค้าแล้วก็เวลาเอาออกก็บีบตรงนี้นะครับแล้วก็ดันออกวิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรครับก็เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ ปึ๊กแค่นี้แล้วก็เอาตัวบังใบออก นะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ที่มือบีบตรงนี้จะเป็น safety เวลาเราจับเราต้องบีบตรงนี้แล้วก็กด แล้วขณะนี้สมมุติเราจะบิดนะครับเราก็ปรับตัวนี้ได้ ตัดด้านข้าง ก่อนใช้งานเดี๋ยวผมมาฉีด WD ก่อน WD นี่ต้องยอมรับว่าท่านใช้เครื่องเล็มพุ่มพวกนี้มีความจำเป็นแล้วก็รุ่นนี้มันก็จะเหมาะกับ เขาเรียกว่า หมู่บ้านจัดสรรโรงพยาบาลหรือสถานที่ทางศาสนาต่างๆก็จะเสียงก็จะเงียบนะครับเสียงก็จะเงียบนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกัน เวลาจะใช้ก็ปรับตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับท่านก็ลองเล็งดูนะครับ ลองเล็งดู วัสดุเหล็กที่ใช้ทำใบตัวนี้เป็นเหล็ก SK5 นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานที่ดี ด้วยความที่คมจัดเนี่ยทำงานเร็ว นะครับทำงานเร็วมากนะครับ ท่านลองดูกิ่งใหญ่นี้นะครับลองดูกิ่งใหญ่นี้นะครับลองซูมดู เนี่ยง่ายดายมาก โอ้โห ง่ายดายง่ายดาย ง่ายดายมากๆครับท่านอยากเนียนท่านก็จะมาแต่งเพิ่มเติมได้ โอ้เข้าดีมากนะครับเข้าดีมาก ถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมากตัวนี้ชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 6,900 บาทยกเซตนี้เลยนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าKASEI ซึ่งจะใช้แบตได้ตัวเดียวกันเนี่ยมารีวิวให้ท่านลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่งวันนี้หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็สอบถามผมเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับทางร้าน168เทวกุลเราก็มีจัดจำหน่ายก็ปรับองศาได้นะครับท่านจะเอาเอียงท่านจะไหนอะไรของKASEIนะครับในประเทศไทยถือว่าปัจจุบันนี้หาง่ายหาได้ง่ายมากสำหรับวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ